ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับ เซียนนาดีก็ สิมาสรุปนะครับ เลข ชุดเต็มนะครับเนาะสิย่อลงให้พี่น้องเฮาให้มันเหลือหน่อยกว่าเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับ เอาตัวหนังสือมันหลายทางแต่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ คลิปที่แรกนะครับเนาะ อี พี หนึ่งนะครับ ครับเลขชุดนะครับมีเลข แปดหลักแปดนะครับหลักเก้าหลักศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์ ครับเมื่อนี้นะครับ เซียนนาดีก็สิมาตัดลงให้พี่น้องเฮาเป็น ชุดเน้นนะครับชุดฟันธงเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วนะครับเนาะพรุ่งอื่นนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นมื้อวัน วันจันทร์นะครับเนาะ ครับสิมาย่อนะครับ แยกบนแยกล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชัดเจนครับรอบนี้นะครับสามารถ แยกบนแยกล่างได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า หวยรอบนี้เฮ็ด เฮ็ดบ่ยากคือยังงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเฮ็ดยากพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็หลุดไปนะครับ ครับรอบนี้สิมาตัวใดนะครับเนาะหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์นะครับ หลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์มาย่อส่วน แยกบนแยกล่างแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ เอามาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาช่วยพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้แต่เบื้องนำเพื่อบางที่ สมาชิกคนใหม่นะครับที่ยังเข้ามายังพันเห็นนะครับเนาะอาจจะบ่ ท่านเห็นคลิปนี้นะครับ ครับหลักแปดนะครับแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหกนะครับหลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ เก้าสาม เก้าหนึ่งนะครับเก้าสองบ่มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักศูนย์นะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้นำเนาะครับเนาะ พรุ่งนี้ครับหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้เสียงฝาห้องนะพี่น้อง เอฟ ซี เริ่มมีฝนแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางภาคอีสานนะครับ เริ่มมีฝนมีพายุแล้ว ครับงวดประจำวันที่นะครับ วันจันทร์นะครับเนาะ ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ มาครบบนนะครับ ครบล่างนะครับเนาะ ครับเลขวิ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาครบบนครบล่างนะครับ มีแปดนะครับ มีศูนย์ มีเก้า มีแปดมีศูนย์มีเก้า มีหนึ่ง มีหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีแปดมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งมีหกนะครับเลขวิ่นนะครับเนาะ ครับวิ่งรูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างนะครับ ครับศูนย์กับเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจียนดีเอาลักศูนย์กับลักเก้านะครับ จับคู่นะครับ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ เก้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หก ศูนย์เก้า เก้าแปด หกแปดนะครับ เอาจังไปเทียบหน้าจอเนาะพี่น้องซี่ ชุดเต็มนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับพี่น้องซี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ ศูนย์ศูนย์นะครับ กับ เก้าเก้า อ้าวเส้นนาทีเขียนผิดเลยเด้อบัดนี้ กับแปดแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดแปดนะครับ <coughs> เส้นนาทีดีบัดที่เขียนเลขเบิ้ลนะครับเนาะ <laughs> เอาหรือว่าสิออกมาอีกเก่าๆก็บ่รู้นะครับ ครับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีอยู่แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนเลขสามตัวนะครับเสี้ยนอดีสิจับให้พี่น้องเขาลองเบิ่งนะครับเนาะ เลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวเอาเขียนเลขแปดให้ชัดเจนก่อนพี่น้อง เอฟ ซี แปดแปดเด้อนี่เด้ออย่าเข้าใจว่าตัวอื่นนะครับแปดแปดนะครับ มีโอกาสมาเบิ้ลครับพี่น้อง เอฟ ซี วันจันทร์นะครับ ครับเลขสามตัวนะครับ <coughs> ครับเอาเลขสี่ตัวให้พี่น้องเขาก่อนนะครับเนาะชุดสี่ตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องมากนะครับ ศูนย์หกแปดแปดนะครับศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนเลขสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับเนาะ เลขสามตัวก็หกแปดแปดหกศูนย์ศูนย์ได้พี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกแปดแปดนะครับ เอาให้พี่น้องซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี พอเชื่อนาดีนะครับมักแห้งก็คือเลขเบิ้ลนะครับรอบนี้นะครับเนาะ เอาถามมาเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามาเบิ้ลนะครับ จะมีศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ศูนย์กับแปดแปดนะครับเอาลองเรียนให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ เอาเน้นให้พี่น้องเข้าสองคู่นะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเปลี่ยนเป็นศูนย์เก้านำนะครับศูนย์เก้า แปดแปดนะครับศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับเขียนเอาลงให้พี่น้อง เข้าความไปเลยนะครับเนาะ <coughs> ศูนย์เก้า แปดแปดนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเจียงทอกันนะครับศูนย์กับเก้านะครับเลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาส่วนตัวร่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นตัวร่องเด้อนะครับเพราะว่าเซียนนาดีคัดมาคักแล้วนะครับเนาะจักมันสิออกคู่ใดนะครับ ครับก็ขอออกคู่ใดคู่หนึ่งอยู่ในนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเลขสองคู่นะครับ รับให้พี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาตั้งให้พี่น้องเฮาให้ชัดเจนก่อนเรื่องชุดเต็มเนาะครับเนาะ <coughs> ครับพี่น้องสนใจเขากลุ่มแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พื้นที่หน่อยแล้วเส้นนาดีขยายกล่องก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็เบิ้งชุดเต็มนำนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อบางที่ อ่าเซียนนาดี หรือว่า นะครับจับคู่ให้พี่น้องเข้าบ่แม่นนะครับเนาะบางที่อาจจะมีตัว มาอยู่ในนี้นะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันกันทุกคู่ทุกคนนะครับกับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ อันนี้มาครบบนครบล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเน้นนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ พี่น้องเฮาทุกคู่ทุกคนนะครับวันจันทร์นะครับโชคหมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับผม